อัปเดตให้เพื่อนเพื่อนฝูงรู้ ครับ สาระพระเครื่อง by กิติครับ วันนี้กิติ ได้แยกช่องมาจากไทยไทม์ชาแนลก็มาที่ อีกช่องหนึ่งสาระพระเครื่องเพื่อนๆต้องการจะดูตลาดพระเครื่องก็เข้ามาได้นะครับแล้วกดติดตามให้ สาระพระเครื่องด้วยกิติก็คือคนเดิมครับที่ทำช่อง Channel ไทยไทม์ชาแนล เอาตลาดพระเครื่องมาฝากเพื่อนๆครับวันนี้อยู่ที่ตลาดนัดโรงสียายแม้นแต่ตลาดพระเครื่องนี่มีทุกวันนะใช่ไหมป๋า
มีทุกวันมีทุกวัน
ตรงนี้ จุดง่ายๆเลยตรงนี้ก็คือสินค้าญี่ปุ่นเนาะ มือสองอยู่ในอาคารนะท่านผู้ชม อยู่ในอาคารนะ โอเคครับ นี่คือตลาดนัดพระเครื่องถือว่ามีประมาณสัก30โต๊ะ ขายทุกวันตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงป๋า
ประมาณสายๆ2 โมง 3 โมงก็มากัน
2 โมง 3 โมงก็มาแล้ว อ๋อ ครับผมนี่คือตลาด
แล้วจะมีมากหน่อยก็วัน
ตอนนี้
พุธกับวันเสาร์
ตลาดบ้านเราก็เริ่มซบเซาเนาะ ซบเซาเพราะว่ามันเกิดโควิด นี่รวมตัวกันตอนนี้รวมตัวได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วครับ โอเคครับฝากเพื่อนๆเวลาขับรถผ่านถนนเส้นเข้ามาทาง วัดไผ่โรงวัวก็ลองแวะเข้ามาแจมได้สินค้า ในสินค้าอาคารญี่ปุ่นมือสอง อยู่ติดกับตลาดนี้เลยครับตลาดนี่ฮะฝั่งนี้จะเป็นตลาดนัด วันนัดนี้มันมีวันไหนวันไหน
วันพุธกับวันเสาร์
วันพุธกับวันเสาร์นะ อ๋อแต่ตลาดพระเครื่องนี้ทุกวัน โอเคครับดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสั่นกระดิ่งด้วยสาระพระเครื่องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ